วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถกระบะสายลุยรุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นกระแสในวงการยานยนต์ทั่วโลกกับเจ้า Nissan Frontier PRO รุ่นปี 2026 ที่บอกได้เลยว่า ไม่ใช่แค่หน้าตาหล่อดุดันเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมสมรรถนะที่พร้อมเผชิญทุกเส้นทางความสะดวกสบายในห้องโดยสาร และเทคโนโลยีความปลอดภัยแบบจัดเต็มที่สำคัญคือมาพร้อมความคุ้มค่าแบบที่หลายคนต้องหันกลับมามองกันอีกรอบ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Frontier Pro 2026 มาพร้อมเส้นสายที่แข็งแรงหน้าตาดุดัน ตามสไตล์ออฟโรดมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดรูปตัว C พร้อมไฟ daylight ที่ทันสมัยไฟท้ายก็มาในทรงใหม่ ที่ดูเรียบหรูแต่ยังคงความดุดัน และที่ขาดไม่ได้คือกระจังหน้าทรงใหญ่ สีดำด้านพร้อมโลโก้นิสสันสีดำเงาที่ดูพรีเมียมสุดๆบันไดข้างกัน กระแทกและแร็คหลังคาก็ใส่ มาให้แบบพร้อมลุยทุกเส้นทางช่วงล่างยกสูงล้ออัลลอย ขนาด 17 นิ้วลายใหม่ พร้อมยาง All Terrain ที่เสริมความมั่นใจทุกการขับขี่ไม่ว่าจะบนถนนดำหรือทางฝุ่น ในเรื่องของขุมพลัง Frontier Pro 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.8 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด ประมาณ 310 แรงม้าแรงบิดจัดจ้านขับเคลื่อนผ่านเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองทันใจระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบพาดทางที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนนไม่ว่าจะเป็น 2WD CH หรือ CL พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าช่วยให้ขับผ่านอุปสรรคหนักๆได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างแบบ Bilstein ที่ให้การซับแรงกระแทกดีเยี่ยม และการทรงตัวที่แน่นหนึบในการขับขี่แบบออฟโรด เปิดประตูเข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Frontier Pro 2026 มีการออกแบบที่ผสมผสานความทันสมัย กับความทนทานได้อย่างลงตัวภายในใช้โทนสีดำเทาตัดด้วยด้ายสีส้มในรุ่นโปรเพิ่มความเท่แบบสปอร์ตเบาะนั่งหุ้มหนังแบบกันน้ำที่นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหลังแผงคอนโซลกลางมีหน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Fender ให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการเดินทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต พร้อมจอแสดงผลข้อมูลขนาด 7 นิ้วบริเวณหน้าคนขับแสดงข้อมูลต่างๆ อย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์ หรือขุมพลังที่น่าประทับใจนะครับ Frontier Pro ยังใส่ใจเรื่องความสะดวกสบายอย่างเต็มที่ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีพอร์ตชาร์จ USB-A และ USB-C ทั้งหน้าและหลังกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่ทำให้การจอดหรือขับในพื้นที่แคบง่ายขึ้นรวมถึงระบบช่วยลงทางลาดชันระบบช่วยออกตัวบนทางชัน ที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Frontier Pro ก็จัดมาให้ครบๆครับ ทั้งระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือน เมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอย หลังรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เรียกได้ว่าช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นมากไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางไกล ราคาค่าตัวของ Frontier Pro 2026 ในตลาดสหรัฐเปิดมาอยู่ที่ประมาณ 40,000 เหรียญหรือคิดเป็นเงินไทย ก็ราวๆ 1.4 ล้านบาท หากเข้ามาทำตลาดในบ้านเราอาจมีการปรับสเปค และราคาให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายในไทย ซึ่งถ้านิสสันเลือกจะนำเข้ารุ่นโปรหรืออาจจะประกอบในประเทศราคาก็น่าจะทำได้ไม่เกิน 1.2 ล้านบาท ซึ่งถือว่าสู้กับคู่แข่งได้สบายๆ เมื่อพูดถึงคู่แข่งในกลุ่มกระบะออฟโรดตอนนี้ก็ต้องมี Ford Ranger Raptor Toyota Hilux Revo GR Sport และ Isuzu D-Max V-Cross เข้ามาเทียบด้วย ซึ่งแต่ละค่ายก็มีจุดเด่นต่างกันไปครับ Ranger Raptor เด่น ที่ช่วงล่างและขุมพลังเทอร์โบคู่แรงจัด Hilux GR Sport ก็มีภาพลักษณ์ความทน และแบรนด์ที่มั่นใจได้ส่วน D-Max V-Cross ก็ขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างกับออปชั่นที่ครบแต่สิ่งที่ Frontier Pro 2026 ได้เปรียบคือความสดใหม่ดีไซน์ที่โดดเด่นการตกแต่งสไตล์อเมริกันและระบบช่วงล่างที่ให้ความนุ่มนวลแต่พร้อมลุย ซึ่งใครที่อยาก ได้กระบะที่มีความแตกต่างไม่ซ้ำใคร Frontier Pro อาจเป็นคำตอบที่น่าสนใจสำหรับคนที่เน้นการใช้งานจริงจังไม่ว่าจะขับในเมืองออกทริปต่างจังหวัดหรือใช้งานลุยทางลูกรัง Frontier Pro มีความพร้อมตอบโจทย์ครบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกพื้นที่กระบะท้ายที่กว้างระบบไฟส่องสว่างในกระบะหลังหรือแม้แต่จุดยึดสัมภาระที่ใช้งานได้จริงตอบโจทย์ทั้งช่างผู้รับเหมาหรือสายแคมปิ้งที่ชอบใช้รถในเชิงไลฟ์สไตล์และที่น่าจับตามองอีกอย่างคือความเป็นไปได้ที่นิสสันประเทศไทยจะทำตลาดกระบะรุ่นนี้จริงจังมากขึ้นเพราะหลายปีที่ผ่านมานิสสันยังไม่ได้มีตัวแข่งออฟโรดระดับโปรอย่างชัดเจนในไทย แต่ถ้าปี 2026 นี้ Frontier Pro ได้รับเสียงตอบรับดีในตลาดโลกก็มีโอกาสสูงที่เราจะได้เห็นรุ่นนี้วิ่งอยู่บนถนนเมืองไทย สรุปแล้ว Nissan Frontier Pro 2026 คือตัวแทนของความแข็งแกร่งความล้ำสมัย และสไตล์อเมริกันที่ลงตัวหากคุณกำลังมองหากระบะที่ไม่ใช่แค่ขับได้แต่ยังบ่งบอกความเป็นตัวคุณ Frontier Pro อาจเป็นตัวเลือกที่ควรจับตามองอย่าง ยิ่งครับ